วันนี้คู่รักที่มีความหลากหลายทางเพศในจังหวัดเชียงใหม่ครับจัดขบวนขันหมากไปยังที่ว่าการอำเภอเมืองเชียงใหม่ก่อนจะเข้าไปจดแจ้งคู่รักครับนี่เป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์นะครับเพื่อร่วมสนับสนุนพรบสมรสเท่าเทียมเนื่องในวันแห่งความรัก การจดแจ้งคู่รัก แอล จี บี ที คิว พลัส จะถูกเก็บเป็นสถิติรายปีครับยังไม่มีผลทางกฎหมายนะครับจนกว่าพรบสมรสเท่าเทียมจะประกาศใช้ครับ
ส่วนในกทมค่ะวันนี้ก็มีการเปิดรับจดแจ้งคู่รักเช่นกัน ขยายจากปีก่อนที่นำร่องใน สาม เขตเป็น ห้าสิบ เขต คู่รัก แอล จี บี ที คิว พลัส ที่มาจดแจ้งบอกว่ารู้สึกดีใจ บางคู่คบหากันมานานถึง สิบห้า ปี เพราะฉะนั้นการมายื่นจดแจ้งแม้จะยังไม่มีผลทางกฎหมาย แต่ก็ให้ความรู้สึกที่ดี แล้วก็หวังว่ากฎหมายจะสำเร็จในเร็ววันนะคะ เพื่อให้มีสิทธิรองรับด้านต่างๆ เช่น การรับรองการบริการด้านสาธารณสุขค่ะ
ถ้าเรามีถ้าเราจะได้จดทะเบียนสมรสเท่าเทียมอะคือว่าเวลาเข้ารักษาโรงพยาบาลน่ะเราจะได้ไม่ต้องรอญาติเขามาเซ็นเราเป็นแฟนเขาเราสามารถเซ็นให้ได้เลยไม่ต้องรอญาติอืม
ใช่ใช่ใช่ครับเพราะว่าทุกวันนี้พอลามีเรื่องเกี่ยวกับอ่าผมไม่สบายอย่างเงี้ยครับก็ต้องไปตามที่บ้านมาเพื่อเซ็นแต่ทั้งๆที่เราอยู่ด้วยกันอยู่แล้วก็ก็สามารถตัดสินใจแทนกันได้เลยเพราะว่าเรารู้ใจกันอะไรประมาณนี้ครับ
ครับ
เป็นความการันตีว่าแบบ เป็นความรักเหมือน เราเทียบเท่ากับคนอื่นแล้วอะเราไม่ได้แบบเป็นตัวแปลกในสังคมอะไรอย่างเงี้ยพี่
อันนี้ก็ยังยังมีความหวังในเรื่องของอนาคตอาจจะให้เปิดจดทะเบียนของแบบสมรสเลยไหมคะ
หวัง หวังครับอยากให้มันแบบเหมือนกันไปเลยแบบมีมีเหมือนกันแบบเป็นเหมือนชายหญิงเลยอะไรอย่างเงี้ย
คณะกรรมการ Thailand Pride และเครือข่าย แอล จี บี ที คิว พลัส ยื่นหนังสือขอบคุณและให้กำลังใจคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติสมรสเท่าเทียม
คนเหล่านี้
เนื่องในโอกาสวันแห่งความรักครับแล้วก็เป็นการติดตามความคืบหน้าร่างกฎหมายนี้ซึ่งคณะกรรมาธิการยืนยันนะครับว่าคืบหน้าไปแล้ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะเร่งพิจารณาให้เสร็จภายในเดือนมีนาคม ประธานคณะกรรมาธิการเชื่อว่าร่างกฎหมายฉบับนี้จะแล้วเสร็จและบังคับใช้ภายในปีนี้ครับ
ผมเชื่อว่าเราพยายามจะทำกฎหมายนี้ให้ออกมาเร็วที่สุดนะครับและหวังว่าเราจะประกาศบังคับใช้ได้ ภายในปีนี้นะครับแต่แน่นอนครับยังมี รายละเอียดของกฎหมายอีกหลาย หลายมาตราที่ต้องขอเรียนว่าเราพยายามจะพิจารณาโดยใช้ความรอบคอบนะครับเร็วมากเกินไปแต่ไม่รอบคอบเราก็เกรงว่ากฎหมายฉบับนี้จะไปตกใน อาจจะโดนตีตกในในสภาใหญ่หรือแม้แต่กระทั่งในของวุฒิสภา
แม้จะมั่นใจนะครับว่าจะประกาศใช้ได้ทันในปีนี้แต่ก็มีรายงานครับว่าในกรรมาธิการนั้นยังมีข้อห่วงใยอีกหลายประเด็นนะครับที่ยังไม่ได้ข้อสรุปร่วมกันเช่นคำระบุอัตลักษณ์ทางเพศที่จำเป็นต้องพิจารณาอย่างรอบคอบเนื่องจากจะมีผลต่อการบังคับใช้กฎหมายครับอีกประเด็นหนึ่งก็คือกรณีการรับบุตรบุญธรรมหรือการมีบุตรด้วยวิธีอนามัยเจริญพันธุ์หรือการอุ้มบุญครับ